สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นบนนะคะร้อยสิบหน่วยนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเด่นบนนะคะร้อยสิบหน่วยนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะงวดแล้วมีสูตรหลุดไปหนึ่งสูตรนะคะในสูตรนี้เนี่ยจะมีสี่สูตรเก่านะคะแล้วก็หนึ่งสูตรใหม่นะคะสถิตินะคะเดินยาวร้อยแปดสิบงวดนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักหมื่นสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งอืมเดี๋ยวขอขานใหม่นะคะหลักหมื่นสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่ห้าตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วฮะศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองเราจะได้นะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสูตรที่สองหน่วยบนห้าครั้งสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เจ็ดห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์เราจะได้นะคะเด่นบนในสูตรที่สองนะคะสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์สูตรที่สามเราจะใช้หลักหมื่นสองครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สามศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์เราจะได้นะคะ เด่นบนในสูตรที่สามนะคะสามสี่ห้าเจ็ดศูนย์ สูตรที่สี่หลักหมื่นหลักพันร้อยบนสิบบนหน่วยบนหน่วยล่างสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งนะคะเท่ากับแปดบวกใหม่นะคะศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดบางทีก็สมองก็ไม่ทำงานนะเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามเราจะได้เด่นบนในสูตรที่สี่นะคะเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่ห้านะคะหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง นี่แหละนี่แหละหน่วยบนสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้ง แต่อาจจะดู ขานผิดหลายรอบนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆดูตามที่แอดขีดนะฮะแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองฮะเท่ากับเก้าฮะเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหก เราจะได้นะคะเด่นบนในสูตรที่ห้านะคะเก้าหนึ่งสองสามหกฮะกาแฟก็กินแล้วเนาะ แต่สมองคือบ่เดินเนาะ นี่นะคะที่แอดปริ้นมาให้นะคะให้เพื่อนแคปไว้นะคะสถิติของเขาเดินจริงๆเนี่ยร้อยแปดสิบงวดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนกันนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เขาชนนะคะลักษณะเขาชนงวดที่แล้วเนี่ยก็จะมีนะคะชนที่เก้าสี่สูตรแบบนี้นะคะชนที่สองนะคะสี่สูตรนะคะแล้วก็ชนที่หกนะคะ สี่สูตรแบบนี้นะคะเราก็จะได้ตัวเด่นเป็นเก้าสองหกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้คู่โต๊ดนะคะเพื่อนๆก็เอาไปจับนะอย่างมันก็จะได้ จับนะคะคู่โตคู่โต๊ดนะคะทั้งหมดสิบห้าคู่ชุดโต๊ดแบบนี้ค่ะอย่างอันนี้เดี๋ยวแอดจะจับเก้าให้ดูนะคะเก้าจะมีที่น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 ี่แบบนี้นะคะเก้านะคะก็จะไปจับนะคะกับสูตรนี้ที่ไม่มีเก้านะคะก็จะได้คู่ชุดโต๊ดเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหนึ่งแบบนี้นะคะก็คือคู่ชุดโต๊ดแบบนี้นะคะก็จะมา ในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคู่ชุดโต๊ดเยอะนะคะ ก็ต้องมาเลือกเอานะคะระหว่างเด่นเก้าสองหกเพื่อนๆชอบตัวไหนแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเสร็จแล้วในงวดนี้นะคะเรามาดูกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก งวดนี้เนี่ยจะอ่าต่างจากงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเนี่ยแต่ละสูตรเนี่ยอ่ามา สูตรละตัวสองตัวแบบนี้นะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ย สี่สูตรเนี่ยชนกันนะคะที่เจ็ดกับศูนย์นะคะ เราก็จะนำนะคะเจ็ดกับศูนย์นะคะมาจับนะคะ จะได้น้อยกว่างวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมดนะคะถ้าจับเนี่ยสิบห้าชุดโต๊ดงวดนี้ถ้าจับจะได้สิบคู่ชุดโต๊ดนะคะเดี๋ยวอาจจะจับให้ดูนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวเด่นก่อนนะคะเจ็ดกับศูนย์แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเจ็ดนะคะก็จะเป็นคู่ชุดโต๊ดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามนะคะ แล้วก็เจ็ดหกนะคะนี่คือชูคู่ชุดโต๊ดเจ็ดนะคะถ้าเพื่อนๆชอบศูนย์นะคะก็เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะแล้วก็ศูนย์หกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะต้องเลือกเอานะคะระหว่างเจ็ดกับศูนย์นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะ ในคู่ชุดโต๊ดนะคะ ก็คือเราจะต้องหานะคะตัวอีกตัวหนึ่งนะคะค่า x อีกตัวหนึ่งนะคะเราถึงจะได้เป็นสามคู่ชุดโต๊ดนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมประมวลผลกันนะคะ โปรแกรมประมวลผลนะคะในงวดนี้เนี่ยถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะจะได้ทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ชุดนะคะเสร็จแล้วแอดจะไฮไลท์ตัวที่ติดเด่นบนที่ชนสองหกให้นะคะ อันนี้มาจากเด่นบนคู่คี่นะคะงวดนี้ชนที่สองหก แล้วก็จะไฮไลท์ชุดที่ติดสองกับหกให้นะคะ สองหรือว่าหกแบบนี้นะคะ ก็น่าจะยังเหลือหลายชุดอยู่นะเพื่อนๆต้องไปหาวิธีการตัดเองค่ะ นี่นะคะมีตัวไหน ไม่ได้ขีดไหมที่ติดสองหกนะ จากที่ดูนะคะ ก็น่าจะขีดหมดแล้วนะคะก็ยังเหลือหลายชุดอยู่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสิบสี่นะคะ ห้าสิบสี่ชุดนะคะโต๊ดนะคะถ้าจะให้แอดตัดให้อีกนะคะเดี๋ยวแอดจะหา กระดาษมาตัดให้นะ ส่วนเพื่อนๆบอกแอดตัดให้หน่อยนะมันเยอะเกินนะคะแอดตัดให้จากอ่าเด่นบนนะคะที่แอดมีอีกอ่าชุดหนึ่งนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ตัดให้เหลือแบบน้อยมากนะคะ แต่ตัดเอาชุดที่เด่นๆจริงๆนะคะชุดตัดสามตัวบนนะคะ ชุดตัดสามตัวบนนะคะก็จะต้องมีติดนะคะ เด่นบนคู่คี่นะคะ ที่คู่ชุดนะคะ สองกับหก ส่วนเลขคี่นะคะ ก็ห้าหนึ่งสามแบบนี้นะคะ ทำไมถึงไม่มีเจ็ดนะคะเพราะว่าอ่า หกเนี่ย มันเป็นชุดโต๊ดนะคะฉะนั้นเราก็จะอ่า อันนี้แอดไม่ได้ให้สูตรนะคะเป็นสูตรที่งวดที่แล้วที่แอดบอกว่า งวดที่แล้วเนี่ยชนกันนะคะที่ห้ากับเก้าแอดเลือกผิดตัวแอดเลือกไปที่เก้าในงวดนี้เนี่ย ก็คู่ชุดเนี่ย เขาได้คู่ที่เออ สูตรคู่คี่ที่แอดลงให้สูตรที่หนึ่งอ่ะที่เดินยาวแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เดินยาวเนี่ยที่ไม่ได้ลงสูตรให้ก็ได้เลขคี่ในงวดนี้เนาะนั้นคู่ชุดโต๊ดก็อยู่ที่ก็จะอยู่ที่สองห้า สองหนึ่งนะคะสองสาม หกห้าหกหนึ่งนะคะ หกสามนี่คือคู่ชุดโต๊ดนะคะถ้ามาตามอ่า เด่นนะคะคู่คี่จริงนะคะ เพื่อนๆอาจจะงงไอ้นี่มาจากไหนนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ลงให้นะคะเป็นสูตรที่แอดใช้ส่วนตัวเนาะเสร็จแล้วอันนี้หกชุดโต๊ด เสร็จแล้วเราจะมานะคะคัดนะคะตัวที่ติดคู่โต๊ะสองห้าสองหนึ่งสองสามหกห้าหกหนึ่งหกสามแอดจะมาคัดให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้นะคะคู่ชุดนี้ใช่นะคะคู่ชุดนี้ ได้หนึ่งคู่ชุดแล้วนะคะศูนย์หนึ่งหกมีไหมมีนะคะ อันนี้ศูนย์สองสามมีไหมมีนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดด้วยนะคะแอดตัดให้เนาะ ศูนย์สองห้ามีนะคะ ศูนย์สองหก มันจะต้องมีเลขคู่นะคะศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปดศูนย์สองเก้า ศูนย์สามหกมีนะคะ อ่าศูนย์สี่หกศูนย์ห้าหกมีนะคะ ศูนย์หกหกศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้า หนึ่งสองสี่มีนะคะ หนึ่งสองห้ามีนะคะ หนึ่งสองเจ็ดมีนะคะ หนึ่งหกเจ็ดมีนะคะ สองสองสี่สองสองห้ามีนะคะ สองสองเจ็ด สองสามสี่มีนะคะ สองสามห้ามีนะคะ สองสามหกมีนะคะ สองสามเจ็ดแอดอาจจะดูคนเดียวนะแต่ว่าแอดเขียนให้นะสองสองสี่สองสี่ห้ามีนะคะ สองสี่หกสองสี่เจ็ด สองสี่แปดสองสี่เก้า สองห้าห้ามีนะคะ สองห้าหกมีนะคะ สองห้าเจ็ดมีนะคะ สองห้าแปดมีนะคะ สองห้าเก้ามีนะคะ สองหกเจ็ด สองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดแปด สองเจ็ดเก้า สี่หกเจ็ด ห้าหกเจ็ด มีนะคะหกหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้าโอเคครบแล้วนะคะอันนี้เพื่อนๆแคปไว้ก่อนนะคะแล้วไปดูว่าชุดที่แอดตัดนะคะที่มีติดคู่ชุดโต๊ดเนี่ยถูกไหมนะคะแบบนี้นะคะอันนี้แคปอันนี้ไปก่อน เสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะในนี้เนี่ยจะได้กี่คู่ชุดโต๊ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองชุดโต๊ดนะ จากตะกี้นี้เนี่ยที่แอดบอกไปกี่ชุดโต๊ดเนาะ เท่าไหร่อ่ะห้าสิบหกสิบห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนาะ อืม เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดจะลงนะคะ แต้มรวมสามตัวบนให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาไฮไลท์ให้อีกทีหนึ่งเนาะ เผื่อว่านะคะจะมีคู่ชุดไหนนะคะที่ <coughs> ตรงใจโดนใจติดแต้มเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะคือชุดคัดนะคะเพื่อนๆแคปไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะยี่สิบสองชุดโต๊ดนะคะแคปไว้ก่อนค่ะพอแอดทำแต้มรวมสามตัวบนเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยแอดจะมา คัดชุดที่เน้นที่สุดให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ